สวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้อยากร่วมสนุกเชียร์กีฬามันๆแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เรามาเริ่มกันที่คริสเตียนเซ่นมีชื่อติดทีมชาติเดนมาร์กหลังฟอร์มแจ่มกับจิ้งจอก คาดว่าวิกเตอร์คริสเตียนเซ่นจะลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ โดยแคสเปอร์ยุนมันกุนซือชาวเดนมาร์กได้กล่าวไว้ โดยแบ็กซ้ายรายนี้ครับต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา 4 สัปดาห์ ซึ่งน้อยกว่าเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในการฝึกซ้อม ซึ่งคาดว่าเขาจะไม่สามารถลงเล่นได้อีกจนกว่าจะถึงเดือนเมษายนหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่หลังจากพลาดการลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้เพียง 2 นัด ในความพ่ายแพ้ต่อเซาแธมป์ตันและเชลซี เขาอาจกลับมาร่วมทีมในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้เป็นครั้งแรกสำหรับศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกได้เปิดสนามกับฟินแลนด์และคาซัคสถาน โดยแคสเปอร์ยุนมันกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันอังคารว่า มีรายงานสั้นๆเกี่ยวกับวิกเตอร์ คือแน่นอนว่าเขามีกำหนดที่จะลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์ มันควรเป็นแมตช์ที่เขาจะลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์กับเบรนท์ฟอร์ด แน่นอนเขาต้องลงเล่น เตรียมตัวให้พร้อมและจบเกม แต่ตอนนี้เขาพร้อมลงเล่นแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่เราดึงวิกเตอร์คริสเตียนเซ่นมาติดทีมชาติด้วย โดยวิกเตอร์คริสเตียนเซ่นซึ่งติดทีมชาติ 8 นัดในชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากแฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์จาก FC โคเปนเฮเกนในเดือนมกราคม ความทุ่มเทในสนามของเขาทำให้แฟนบอลมองว่าเขาจะเป็นกัปตันทีมได้ในอนาคต หากเขาฟิตพร้อมลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้เบรนแดน ร็อดเจอร์จะต้องเจอกับการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กของเขา โดยทิโมธี กาสตาเล่นทางด้านซ้ายตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีริคาโด เปร่าอยู่ทางขวา แต่หนึ่งในนั้นอาจถูก drop กลับไปเป็นตัวสำรองสำหรับการกลับมาของคริสเตียนเซ่น แต่ทั้ง 3 คนสามารถลงเล่นร่วมกันได้ หากกัสตาหรือริคาโดคนใดคนหนึ่งถูกดันขึ้นไปเล่นทางด้านปีกขวา โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์จะอัปเดตความฟิตของวิกเตอร์คริสเตียนเซ่นในงานแถลงข่าวของเขาในบ่ายวันพฤหัสบดี หากเขาฟิตนั่นจะเหลือเป็นแค่ยูริ ตีเลมันและเจมส์จัสตินที่จะยังไม่พร้อมสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการถูกเรียกติดทีมชาติเดนมาร์กของทางด้านวิกเตอร์คริสเตียนเซ่นครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียกติดทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่เป็นครั้งแรกของเขา และจากทูฟอร์มได้ดีกับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเรา แม้ว่าในตอนนี้ครับเขาเองจะมีการบาดเจ็บติดอยู่ แต่ถึงอย่างไรครับแคสเปอร์ยุนมันกุนซือชาวเดนมาร์กก็ต้องการให้นักเตะรายนี้ติดทัพโคนมไปร่วมศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก 2024 ให้ได้นั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่จิ้งจอกเล็งเซ็นนายด่านมือหนึ่งคนใหม่ซัมเมอร์นี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับใจความสำคัญกับการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงทีมของพวกเขา ฟอร์มของเดนนี่วอร์ดถูกตั้งคำถามตลอดทั้งฤดูกาลแม้เขาจะทำได้ดีขึ้นหลังจากการเริ่มต้นที่ยากลำบาก แฟนบอลต่างอยากได้การกลับมาของแคปเปอร์ชไมเคิลเบอร์หนึ่งที่รับใช้ทีมมาอย่างยาวนาน แต่เดนนี่วอร์ดยังคงได้รับความไว้วางใจจากเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่เป็นมือหนึ่งของทีมในตอนนี้ และถูกกำหนดให้ทำหน้าที่ไปตลอดการต่อสู้เพื่อหนีการตกชั้น แต่คาดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะหาผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเมื่อชไมเคิลซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่เลสเตอร์ซิตี้ไว้วางใจมาอย่างยาวนานได้ถูกขายให้กับนีซเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว การจากทีมไปนั้นเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองด้วย เขาสามารถอยู่กับทีมต่อและเล่นจนจบสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรได้ แต่เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้ไม่สนใจที่จะยืดสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาหลังจบปี 2023 เขาจึงใช้โอกาสนี้ในการหาสโมสรที่ยินดี เสนอสัญญาที่เหมาะสมให้กับเขา โดยนีซเซ็นสัญญากับเขาเป็นเวลา 3 ปี แม้ว่าชไมเคิลจะเป็นผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้และมีอำนาจในทีม แต่เขาก็มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในเกมของเขา จากการที่เขาลังเลที่จะตัดบอลจากลูกเปิด หรือการเตะมุม สโมสรไม่ได้มองว่าเขาเป็นหนึ่งในแกนหลักของพวกเขา และมันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยที่เขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดของสโมสร เวลาลงสนามของแคปเปอร์ชไมเคิลถูกทดสอบด้วยการลงเล่นของแดนนี่วอร์ดในเกมพบกับวัตฟอร์ดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งทำให้ชไมเคิลไม่สามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ติดต่อกันเป็นเกมที่ 150 โดยโรเจอร์กล่าวในเวลานั้นว่าเป็นเรื่องของสุขภาพของทีม ที่ความอดทนของวอร์ดได้รับรางวัลจาก 4 ปีที่เป็นตัวสำรอง เหตุใดแดนนี่วอร์ดจึงได้รับเลือกให้เป็นมือหนึ่งของทีม สโมสรยังสนับสนุนการตัดสินใจแบบนี้อยู่หรือไม่ ก่อนเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์และก่อนการเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกของแดนนี่วอร์ดที่วัตฟอร์ด เลสเตอร์ได้มองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ที่มีศักยภาพในกรณีที่ชไมเคิลย้ายออกไป ดังนั้นจึงไม่ชัดเจนว่าแดนนี่วอร์ดจะเข้ามารับตำแหน่งมือหนึ่งแทน แต่เบรนแดน ร็อดเจอร์มักเรียกดาวเตะชาวเวลส์ว่าเป็นหมายเลขหนึ่งอีกหนึ่งคนของเขา และประทับใจวอร์ดเสมอเมื่อเขาได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วย จะเห็นได้ชัดว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถฟื้นฟูทีมได้อย่างที่หวังไว้ มีการตัดสินใจราวว่าวอร์ดจะได้สวมเสื้อหมายเลขหนึ่งของทีม อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ไม่เป็นไปตามที่หวังแดนนี่วอร์ดเริ่มต้นได้อย่างยากลำบาก ถูกยิงไปถึง 22 ประตู และเซฟได้เพียง 19 ครั้งใน 7 นัดแรก โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์สนับสนุนเขาอย่างเปิดเผย และเขาดีขึ้น แต่สถิติแสดงเห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในลีก การวัดสถิติการถูกยิงจะวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ที่การยิงจะจบลงที่ก้นตาข่าย โดยดูที่ประเภทการยิงว่ามาจากจุดใด มีกองหลังกี่คนที่ขวางทางบอล และที่สำคัญมาจากตำแหน่งไหนในประตูนั้น ดังนั้นความพยายามที่จะกระโดดปัดไปที่มุมบน จะมีตัวเลขที่อยู่สูงกว่าตรงกลางประตูมาก จากจุดนั้นจะสามารถระบุได้ว่าผู้รักษาประตูทำงานได้ดีเพียงใด โดยพิจารณาจากคุณภาพของการยิงเข้ากรอบที่พวกเขาเผชิญหน้า ตัวเลขต่างๆแสดงให้เห็นว่าผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกโดยเฉลี่ยจะเสียประตูน้อยกว่าเดนนี่วอร์ด 5.5 ประตูในฤดูกาลนี้ นั่นเป็นตัวเลขที่แย่อันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนำหน้าเพียงแค่อินไลเมริเยของลีดและกาวินบาซูนูของเซาท์แฮมป์ตัน โดยการลดการเสีย 5 ประตูจากประตูที่เลสเตอร์เสียในฤดูกาลนี้ จะทำให้พวกเขาได้คะแนนเพิ่มประมาณ 4 คะแนน นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะนำพวกเขาออกจากตำแหน่งปัจจุบันที่อยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกไปเป็นอันดับที่ 12 ได้ โดยก่อนหน้านี้เดนนี่วอร์ดเป็นมือหนึ่งให้กับอเบอร์ดีนและฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้เพียง1ปีครึ่ง และไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนับตั้งแต่ที่ชนะเพย์ออฟกับเดอะเทเรสในฤดูกาล 2016-2017 รู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถปรับตัวกับแรงกดดันจากการเป็นเบอร์หนึ่งของทีมได้ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเล็งผู้รักษาประตูรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้ฟอร์มของเดนนี่วอร์ดเองก็ยังไม่เป็นที่ประทับใจของบอร์ดบริหาร หรือแม้กระทั่งแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่มองว่าเดนนี่วอร์ดยังมีจุดอ่อนในการรับประตูให้กับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราอาจก็ต้องรอติดตามกันว่าจากการที่มีข่าวว่าเราต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่ จะได้ใครเข้ามาร่วมทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ